สวัสดีค่ะ ดิฉันภัทรพร เปรมกมล เป็นครูผู้สอนระดับปฐมวัย โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ จังหวัดจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรง แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนรู้นั้น เรามาฟังเพลงแล้วก็เต้นพร้อมๆกันก่อนดีกว่านะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว อ่าไปกันเลย ให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O E I E I O อันเล็กจิ๋วหลิว จิ๋วหลิว ให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O แบบวงกลม E I E I O ฟ้าฟ้าลง ฟ้าลงพื้น มือแบบวงกลม E I E I O ใส่เอวเลย ให้เหมือนสี่เหลี่ยม อ้าวพร้อมแล้วยิ้ม อ่า ให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O โอเคให้เด็กๆเลยค่ะเก่งมาก เอาละค่ะเชิญเด็กๆนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะอ่านั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนกันแล้ว อ่าเมื่อกี้เพลงที่เด็กๆร้องไปมีกี่รูปร่างรูปทรงคะ สามรูปร่างรูปทรงมีรูปอะไรบ้างคะ วงกลมทำยังไงคะวงกลมทำยังไงเอ่ยวงกลมทำแบบนี้ใช่ไหมคะอะไรอีกคะ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทำยังไงคะสามเหลี่ยมทำแบบนี้ ต่อไปอีกรูปหนึ่งอ่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแบบนี้ใช่ไหม อ่า สี่เหลี่ยมอันนี้ที่เมื่อกี้ในเพลงหมายถึงเอ๊ะเขาบอกว่าให้เอาสี่เหลี่ยมแล้วยิ้มมันหมายถึงอะไรนะ เปรียบเสมือนอะไรนะคะรูปอะไรคะ กล้องถ่ายรูปใช่ไหมเก่งมากจะเหมือนกล้องถ่ายรูปใช่ไหมคะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆเริ่มรู้รูปร่างรูปทรงแล้วแต่ทีนี้สิ่งของรอบๆตัวเรามีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะที่เป็นรูปร่างรูปทรงเพราะฉะนั้นเด็กๆดูซิในห้องของเรา ในห้องของเรา มีอะไรบ้างคะที่เป็นรูปร่างป้ายโรงเรียนใช่ไหมคะเป็นรูป วงกลมแล้วก็อะไรอีกคะ ป้ายภาษาอังกฤษเป็นรูป สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะโอเคเก่งมากเลยอะไรอีกคะอ่าอีกหนึ่งอย่างคือทีวีนั่นเองเป็นรูป เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าโอเคทีนี้คุณครูโบจะให้เด็กๆดู เราจะเริ่มเข้าสู่การเรียนรู้ชุดนวัตกรรมชุดนี้นะคะรูปร่างรูปทรงแสนสนุกโดยที่คุณครูจะให้เด็กๆหลับตา อ่า ใครหลับตาปิ๊งแล้วจะมีของเป็นนางฟ้าจะไปเสกของอยู่บนโต๊ะ อ่าตอนนี้เด็กๆหลับตาให้ครูโบก่อนหนึ่งสองสามหลับตาไว้นะ หลับตาไว้นะคะ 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 ใครหลับตาจะมีของไปอยู่ที่ โต๊ะตัวเอง หลับตาไว้ก่อนนะ หลับตาไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆหลับตานะ เอ๊ะเราทำตามสัญญากันได้ไหม หลับตาก่อนนะ หลับตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิด ไม่ทำตามสัญญาไม่ได้นะ เห็นไหมคะ อ่ะลืมตาขึ้นมาค่ะ โอ้โห เราอย่าเพิ่งบอกใครว่าเราได้รูปอะไร อ่าทีนี้เมื่อกี้เลยเด็กรู้จักรูปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปแล้วเด็กๆมองที่ของอยู่บนโต๊ะของตัวเอง แล้วทีนี้คุณครูโบเนี่ยจะให้เด็กๆนำของที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยค่ะมาแขวนในช่องสามช่องนี้โดยที่ช่องแรกเป็นรูปอะไรคะ วงกลมช่องที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยมช่องที่สามเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะเราจะเริ่มจากอันไหนก่อนดีคะวงกลมสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมก่อนดี อ่ะเงินตายกมือสิคะเงินตาบอกว่าเอาอะไรก่อนดี สามเหลี่ยมเหรอคะอ้าวของใครเป็นรูปสามเหลี่ยม หนึ่งสองสามมุมสามมุมมาชนกันเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมอ้าวใครมีรูปสามเหลี่ยมเชิญมาแขวนเลยค่ะดูของตัวเองนะดูดีๆนะคะ ของใครเป็นสามเหลี่ยมแขวนเลย อ่าเก่งมาก แขวนเลยค่ะแขวนเลยลูกแขวนเลย ใช่แขวนเลย อันนึงแขวนเลยอันสุดท้ายใช่ไหมลูกแขวนเลย กลับที่เลย อ่า สามเหลี่ยมมีกี่อันนับสิคะ หนึ่งสอง
สามสี่ห้า
อ่ามีห้าอันอันต่อไปอะไรดีล่ะคะวงกลมกับสี่เหลี่ยม
วงกล
อ้าว ใครว่าวงกลมยกมือขึ้น อ๋อใครว่าสี่เหลี่ยมยกมือขึ้น อ่าเดี๋ยวครูโบถามเพื่อนดีกว่าเทปานเทปานว่าจะให้เพื่อนๆมาแขวนวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก่อนดีครับ สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับอ่ะใครมีสี่เหลี่ยมเชิญลุกขึ้นมาแขวนเลยครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมที่เป็นสิ่งของต่างๆเดี๋ยวจะมาถามนะ เอ๊ะว่ามีอะไรบ้าง แขวนเลยลูกแขวนเลยค่ะ อ่ะ แขวนเลย อันนั้น โอเคอ่ะปรบมือหน่อยค่ะสี่เหลี่ยมครบแล้วอ่ะสี่เหลี่ยมมีกี่อันนับสิคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ามีกี่อันคะห้าอันเพราะฉะนั้นอันสุดท้ายแล้วคือรูป
วงกลม
อ้าววงกลมคือเส้นมาชนกันแบบนี้เรียกว่าวงกลมอ่ะขอเชิญเด็กๆที่มีรูปวงกลมมาแขวนเลยค่ะ ลุกขึ้นมาเลยใจเย็นๆอ่ะค่อยๆแขวนลูก อ่าแขวนเลย นี่ลูกนี่นี่อันนี้ อ่ามานับวงกลมมีกี่อันนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กี่อันคะห้าอันอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูรูปร่างสามเหลี่ยมนั้นมีรูปอะไรบ้างบอกครูโบสิคะ
คัพเค้
เค้ก
ก ข้าวปั้น
ข้าวปั้นอันนี้พิซซ่า อันนี้แตงโมค่ะแซนด์วิชอ่ะต่อไปรูปสี่เหลี่ยมอ่ะรูปสี่เหลี่ยมไอติมค่ะ กล่องน้ำกล่องนมอะไรคะทีวีอันนี้อะไรคะตู้เย็น อ่ะต่อไปรูปวงกลมมีอะไรบ้างคะลูก ส้ม หน้ายิ้ม โดนัทกระดุมลูกบอลอ่ะทีนี้เด็กๆเอามาแขวนถูกต้องหมดเลยไหมคะ ถูกหมดเลยอ่ะ ถ้าถูกหมดแล้วทีนี้คุณครูโบก็จะให้เด็กๆเนี่ยมาเอามาใส่ไว้ในนี้เหมือนเดิมอ่าดูซิจะใส่ถูกช่องหรือเปล่าเมื่อกี้แค่แขวนตามนี้เอ๊ะจะเชื่อได้ยังไงว่าถูกไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเด็กๆจะใส่ในกล่องถูกหรือเปล่าอ่าครูโบให้เป็นกลุ่มดีไหมคะหรือว่าใครจะ ครูโบเลือกดีไหม อ่าเลือกคนที่สามเหลี่ยมเมื่อกี้ อ่าใครจะมา เอาสามเหลี่ยมใส่ช่องสามเหลี่ยมนี้นะน่ารักทำตัวน่ารักให้ดูหน่อยสิ อ่า อ่ะ เทปานเชิญค่ะหยิบสามเหลี่ยมหนึ่งอันเอาไปใส่ในช่องสามเหลี่ยมเลย อ่ะเจ้าหมิงหยิบสามเหลี่ยมเลยค่ะ เชิญครับหยิบสามเหลี่ยมเลยครับ เชิญครับหยิบสามเหลี่ยมเลยครับผม อ่าแล้วไปใส่ให้ถูกนะดูสิคนอื่นดูไว้นะว่าถูกหรือเปล่าสามเหลี่ยมลูกสามเหลี่ยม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  เอาสามเหลี่ยมก่อนอ่าสามเหลี่ยมก่อนครับผม นั่นแหละ อ่ะน้องมาไปหยิบสามเหลี่ยมอีกหนึ่งอันค่ะลูกใส่ช่องสามเหลี่ยมสิถูก ถูกไหมคะ สามเหลี่ยมหมดเลยใส่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคือสีอะไรลูกสีอะไรคะ
สีเหลือง
อ่าสีเหลืองเพื่อนใส่ถูกไหมถูกหมดเลยอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย ปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะต่อไปคุณ อันเชิญไปหยิบสี่เหลี่ยมค่ะมาหยิบสี่เหลี่ยมให้คุณครูหน่อยสิคะ หยิบสี่เหลี่ยมไปใส่ใส่ช่องสี่เหลี่ยมอ่ะหนูหยิบสี่เหลี่ยมนะลูกนะ อ่ะ คนสวยไปหยิบใส่สี่เหลี่ยมสิคะลูก อ่า หยิบเลยหนึ่งอันเอาไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะใส่ให้ถูกนะคะ ใส่เลย ถูกไหมดูซิถูกหรือเปล่า ถูกไหมคะ อ่าถูกไหมคะ อ่าถูกอ่ะอีกสองคนเชิญค่ะมาหยิบสี่เหลี่ยมเร็วมา มาลูกมาหยิบมาเร็วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาหนูว่า ไปหยิบสี่เหลี่ยมเร็ว หยิบสี่เหลี่ยมไปใส่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับหยิบเลยอันที่เป็นสี่เหลี่ยมนะ อ่าหยิบเลยอ่ะมาลูกสาวหยิบเลยค่ะ หยิบเลยใส่ช่องสี่เหลี่ยมอ่า ช่องสี่เหลี่ยมอ่าถูกต้องไหมคะถูกไหมคะอ่าถูกต้องปรบมือให้คนที่เอาไปใส่ช่องสี่เหลี่ยมที่ถูกต้องหน่อยต่อไปเหลืออันสุดท้ายคือรูปอะไรคะวงกลมอ่าวงกลมก็จะเหลือคนที่ยังไม่ได้ใส่แล้วใครยังไม่ได้หยิบไปใส่ในกล่องขาวลุกขึ้นมาหยิบเลยค่ะมา หยิบเลย อ่าดูซิเพื่อนๆคนอื่นที่นั่งสังเกตนะว่าเขาใส่ถูกหรือเปล่า อ่าทอถูกนะ นันตาถูกไหมคะ ถูกต้องนิดาลุกขึ้นมาสิลูกมาหนูยังไม่ได้ทำ อ่าถูกต้องใช่ไหมคะ อ่าถูกหมดไหมคะถูกหมดไหมถูกหมดเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆเก่งมากปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลยค่ะเยี่ยมไปเลยอ่าต่อไปทีนี้เราก็จะมาร่วมทำกิจกรรมเมื่อกี้ที่เราทำไปแล้วเนาะเด็กๆก็แยกรูปร่างรูปทรงถูกต้องแล้วทีนี้เรามาดูกันนะคะคุณครูโบมีกิจกรรมให้เด็กๆทำโดยที่จะให้เด็กๆต่อนะคะแม่เหล็กเป็นรูปร่างตามจินตนาการเดี๋ยวเราจะเวียนกันนะคะอ่ะอันนี้ให้กลุ่มนี้ก่อนแบ่งกันนะอ่ะรอก่อนนะคะรอก่อนนะคะรอก่อนนะคะอ่ะรอก่อนนะ รอนะคะอ่ะต่อสองกลุ่มก็จะเป็นการแยกรูปร่างรูปทรงนะคะโดยที่มีจานรูปร่างรูปทรงให้และเด็กๆหยิบใส่ให้ถูกต้องโอเคอ่ะกลุ่มนี้ อ่ะกลุ่มนี้อ่ะเด็กๆเข้าใจกิจกรรมที่คุณครูโบให้ทำแล้วเชิญทำได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าลงมือทำเลย เก่งมากเลยอันนี้รูปอะไรอะลูก ต่อเป็นอะไรครับ เป็นรถโอ้โหเยี่ยมมากเลยหนูใช้อะไรต่อเป็นรถครับเนี่ยรูปอะไรครับ รูปอะไรครับ สามเหลี่ยมโอเคเก่งมาก เยี่ยมมากเลย คุณครูรอดูรถนะ อ่าส่วนอันนี้แยกอยู่ใช่ไหมครับ แยกถูกไหม แยกถูกไหมของหนูเป็นรูปอะไรลูก วงกลม ของหนูเป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยม ของหนูเป็นรูปอะไรครับ สามเหลี่ยมครับ โอเค อืม เก่งมากเลย เยี่ยมไปเลย
โอ้เป็นสี่เหลี่ยม
อันนี้เป็นส่วนไหนของบ้านครับเนี่ย ตรงนี้เป็นส่วนไหนของบ้านครับ
กำแพง
เป็นกำแพง มันใช้รูปอะไรต่อครับเนี่ย รูปอะไรครับ
หลังคา
รูปอะไรครับเนี่ย สี่เหลี่ยมใช่ไหมอ๋อ โอเค เยี่ยมมากลูก เยี่ยมมาก
สี่เหลี่ยม
เจ้าหมิงต่อเป็นรูปอะไรครับ รถบ้าน อ๋อ ครูโบรอชมรถบ้านเจ้าหมิงนะ
ไม่มีสี่เหลี่ยม แต่ยี่สี่เหลี่ยม
อีก แยกอีกลูกยังเหลือเยอะเลย น้องยังเหลืออีกเยอะเลย น้องแยกเลยค่ะ แยกได้เลย โอเค อันนี้อะไรคะ
ลูกตา
รูปบ้านเหรอคะ อ๋อ
เหลี่ยม
นะแบ่งเพื่อน เยี่ยมไปเลยครับ
แบ่งกันหมดแล้ว สี่เหลี่ยมหมดแล้ว อุ้ย
ให้เพื่อนอันหนึ่ง ให้เพื่อนอันหนึ่งลูก
อายุหน่อยไม่มีสี่เหลี่ยมเลย สี่เหลี่ยม
นี่ไงอันนี้หมิงเอาไหม อันนี้ไหมคะ เอาล่ะ ใกล้เสร็จหรือยังคะ ใกล้เสร็จหรือยังคะ ใกล้หรือยังคะ อันไหนหนูตอบเป็นรูปอะไรคะ อ๋อ คุณครูขออนุญาตหยิบนะคะ อ่า โอ้โอ้ไม่หยิบไม่ได้ ตอบเป็นตุ๊กตาน่ารักมากเลย เก่งมากเลยลูก อืม น่ารัก สวยค่ะ เยี่ยมไปเลย อันนี้ต่อเป็นรูปอะไรครับ
ที่ศูนย์
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยม ต่อเป็นตุ๊กตาเหรอคะ เก่งมาก เยี่ยมมากเลย อันนี้ต่อเป็นอะไรนะครับ
ที่ยิงปืน
ที่ยิงปืนอ๋ออันนี้ต่อเป็นรูปอะไรครับ
เติมเครื่องบินในป้อมปราการ
เครื่องบิน เครื่องบิน เก่ง อ่าต่อแล้ววางผลงานโชว์ผลงานตัวเองเลยนะครับ โอเค มีอันนี้ต่อเป็นรูปอะไรครับ
รูปบ้าน
บ้านอ๋ออันนี้ต่อเป็นรูปอะไรครับ
ตึก
เป็นตึกใช่ไหมตึกมีรูปทรงแบบไหนตึกมีรูปทรงเป็นอะไร เป็นแบบไหนคะสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอันนี้ต่ออะไรครับเทปันต่อเป็นรูปอะไรครับ รูปอะไรครับ เป็นรูปอะไรลูก
เรือ
รถเหรอใช่ไหมครับ
เรือ
เรือ อ๋อเป็นเรือ โอ
เรือมั้นมีล้อรถอะ
ยอดเยี่ยมไปเลยความคิดของพวกหนู อ่ะอันนี้อะไรลูกหนูตอบเป็นรูปอะไรครับ อันนี้ตอบเป็นอะไรครับ
ตึกร้าง
ตอบเป็นอะไรครับ อะไรนะครับ เป็นรูปบ้านอ๋อโอเค อ่ะส่วนกลุ่มนี้นะคะแยกได้เยอะเลยยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
วงกลมหมดแล้ว
โอ้โห วงกลมหมดแสดงว่า
ไอดีเอาไป
อ่าแสดงว่ามีสองอันไงก็แสดงว่าเราแยกหมดแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเรียนอ่าไปเล่นกิจกรรมอื่นบ้างเนาะอ่าก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมอื่นตอนนี้นะคะเด็กๆได้ต่อตามจินตนาการแล้วก็ได้แยกรูปทรงเสร็จแล้วอ่าโอเคอ่ะเด็กๆหันมาฟังครูโบก่อนนะคะ อ่าเด็กๆหันมาฟังครูโบก่อน อ่าวางวางงานของตัวเองก่อนลูกอ่า วางบ้านก่อนวางบ้านก่อนนะคะ โอเค
อันนี้อัน
อ่าวางก่อนวางจรวดก่อน
วางไม่ได้วางไม่ได้ วางไม่ได้
อ่าวางไปก่อนนะ
มันพับได้ด้วย
อ่าโอเคอ่าวางก่อนวางก่อนไม่เป็นไร อ่าวางแล้วลูกพอก่อนนะคะอ่าเด็กๆหันมาทางครูโบหันมาทางครูโบค่ะ อ่ารูปร่างรูปทรงที่เด็กๆเห็นในวันนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะว่ารูปร่างต่างๆสามารถนำไปเป็นสัญลักษณ์ได้ใช่ไหมคะอ่าเปรียบเสมือนวันนี้ถ้าสมมุติว่า เป็นสามเหลี่ยมเด็กๆจะนึกถึงอะไรคะถ้าสามเหลี่ยมเด็กๆจะนึกถึงอะไรคะ หลังคาบ้านใช่ไหมคะเก่งมากเลยแล้วถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเอาคุณครูขอยืมหน่อยนะลูกนะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเด็กๆจะนึกถึงอะไรคะ
ตัว
ตัวบ้านใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่ใช่ที่บ้านเป็นที่โรงเรียนจะอะไร หน้าต่างทีวี ประตูใช่ไหมคะอ่ายอดเยี่ยมไปเลย เพราะฉะนั้นรูปร่างรูปทรงมีเป็นยังไงคะ อยู่รอบตัวเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆเรียนรูปร่างรูปทรง เรียนกี่รูปร่างรูปทรงคะ สามมีรูปอะไรบ้างคะ วงกลม สามเหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้เลย เอาละค่ะ วันนี้ครูโบก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้อ่ะเชิญเด็กๆหันมาทางคุณครูโบก่อน อ่ะหันมาทางครูโบก่อนนะคะ เราจะจบการเรียนเรื่องหน่วยรูปร่างรูปทรงแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณเด็กๆมากนะคะ ขอบคุณ